ข่าวต่อไปนี้นะครับกับข่าว Your News นะครับกับข่าวของน้องหมาไปดูกันครับว่าน้องหมาเขามีอาการเป็นอะไรไปชมครับ
ดีนะ ยกยกตัว
ภาพที่เห็นนะครับก็เหมือนเป็นน้องหมานะครับ ซึ่งเหมือนมีอาการเขาเรียกว่าในฤดูผสมพันธุ์นี่แหละครับก็อยากจะออกมาข้างนอกนะครับ มาหาคู่ก็เนี่ยแหละครับติดอยู่บริเวณกรงนะครับเจ้าของก็เลยต้องพยายามแบบหาทางเอาตัวน้องหมาออกมาก่อนนั่นเองนะครับ ก็อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่เห็นว่าเสียงน้องหมาแบบร้องออกมานะครับว่าติดนะครับออกมาไม่ได้ ไม่รู้ตอนแรกเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยออกมาได้ยังไงนะครึ่งตัวแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะคลางร้องใหญ่เลย
มันติดครับ โอเค
เอาละครับเข้าไปได้แล้วนะครับ ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องหมาด้วยนะแหม สงสัยวันหลังเจ้าของเนี่ยต้องขยายรั้วไม่รู้จะขยายรั้วหรือต้องทำให้เล็กลงนะครับจะได้ออกไปแบบไม่ติดนะ
บ้านพี่เหรอ
WeRnews ข่าวในมือคุณ